เรียนท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีครับ ท่านว่าที่ร้อยตรีศุภมงคลบูชาถ่ายเทศ ผมนายจักริดโพแพงพุ่มครับในนามของ คณะกรรมการบริหารสมัชชาจังหวัดกาญจนบุรี ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติรับฟังข้อเสนอเชิงนโยบายในการขับเคลื่อนสมัชชา และปิดการประชุมสมัชชาจังหวัดกาญจนบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวทีสมัชชาคนกาญจน์ไม่ทิ้งกัน ร่วมสร้างสรรค์สู่เมืองแห่งความสุขในวันนี้ สมัชชาจังหวัดกาญจนบุรีเป็นกระบวนการดำเนินงานแบบมีส่วนร่วม เป็นการรวมพลังขององค์กรภาคีเครือข่ายต่างๆมาร่วมกันขับเคลื่อน และพัฒนา โดยร่วมกันคิดวิเคราะห์บนฐานข้อมูลจริง และและกำหนดนโยบายสาธารณสาธารณะของจังหวัด ตามพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สี่สิบ ให้คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ คสช ครับ จัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อประสานให้ภาคส่วนต่างๆของสังคม ได้เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนานโยบายสาธารณะเพื่อสังคมร่วมกัน โดยมีคณะกรรมการจัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ หรือคจสช เป็นกลไกดำเนินการ ส่วนในระดับจังหวัดให้มีคณะกรรมการจัดสมัชชาสุขภาพจังหวัดดำเนินการตามแนวทางที่สำนักงาน คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติกำหนดเพื่อพัฒนากระบวนการนโยบายสาธารณะแบบมีส่วนร่วม โดยเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐภาควิชาการภาคประชาสังคม และภาคเอกชน
เรามีภูมิประเทศ ที่เป็นแหล่งน้ำตกแหล่งท่องเที่ยวนะครับมีทุ่งใหญ่นเรศวรซึ่งเกิดได้รับการรับรองมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีพื้นที่ถึงสองล้านกว่าไร่แล้วอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมากกว่าจังหวัดตาก มีในกาญจนบุรีถึงล้านสองแสนกว่าไร่ คิดขนาดเนี่ยนะครับก็คือถ้าเรามองเห็นครับกรุงเทพมหานครสองครั้งเนี่ยมารวมกันคือพื้นที่ของป่าทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับ เรามี ภูมิประวัติ เรามีประวัติศาสตร์ยาวนานมาก ประวัติศาสตร์ตั้งแต่ชาติพันธุ์ต่างๆในสมัยก่อนตั้งแต่ขุนแผนแคว้นโบราณนะครับจนกระทั่งมาถึง สงครามเก้าทัพ มาจนถึงสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามยุทธหัตถีนะครับสงครามยุทธหัตถีแล้วก็มาสงครามเก้าทัพแล้วก็มาสงครามโลกครั้งที่สอง ทิ้งหลักฐานทางประวัติศาสตร์เอาไว้เยอะแยะไปหมด นะครับหนองสาหร่ายเรามีหนองสาหร่ายเรามีอะไร นะครับสะพานข้ามแม่น้ำแควเรามีอะไร ลาดหญ้าเรามีอะไร นะครับเมืองเก่าของกาญจนบุรีอยู่ลาดหญ้านี่เองนะครับบ้านช่องของนางทองประศรีหรือใครต่อใครอะไรอยู่ที่ไหน นะครับเรามีสะพานข้ามแม่น้ำแควเรามีช่องเขาขาดเรามีสุสานพันธมิตร บางคนบอกว่าการจัดงานสะพานแม่น้ำแคว น่าจะเป็นการจัดงานของซากรอยประวัติศาสตร์ที่เกิดจากสงครามฆ่าฟันกัน นี่นะครับมันก็ทำให้เรา มาเมืองกาญจน์ด้วยความเศร้าสร้อยคิดถึงบรรพบุรุษต่างๆเหล่านี้ที่มาจากคนต่างชาติ แต่เรามาคิดเชิงบวกสิ การที่เรามีสะพานข้ามแม่น้ำแควเรามีช่องเขาขาดเนี่ย เพราะว่าบรรพบุรุษนานาชาติเหล่านั้นทั้งเอเชียทั้งยุโรป มาช่วยกันสรรสร้างเส้นทางคมนาคมที่สำคัญเกิดขึ้นในบ้านเรา แล้ววันที่สองกันยายนเป็นวันที่สงครามโลกครั้งที่สองยุติลงไป แล้วเหตุการณ์เหล่านั้นน่ะถ้าไม่เกิดขึ้นที่มีคนมาสร้างทางรถไฟเนี่ย ทุกวันนี้มติครม.หรือใครจะอนุญาตให้สร้างทางรถไฟเข้ามา